Nanlite Mixpanel RGB LED ไฟแรง สีชัด สเปคจัดเต็ม สวัสดีค่ะ กลับมาอยู่กับบุ๋มบิ๋มเหมือนเดิมนะคะ และที่ทุกคนเห็นอยู่ตอนนี้นะคะ นั่นก็คือไฟจาก Nanlite Mixpanel RGB LED Panel Light นั่นเองค่ะ โดยตัวนี้นะคะเขาก็จะมี 2 ขนาดด้วยกันนะคะ นั่นก็คือ 60 วัตต์และ 150 วัตต์ค่ะ ตัวนี้เขาจะเป็นไฟ 3 แบบในตัวเดียว สามารถปรับเป็น soft light เป็น hard light หรือว่าเป็น RGB ได้ สามารถปรับแต่งเอฟเฟกต์เพื่อสร้างสรรค์ผลงานที่มีสีสันได้เพียงแค่กดปุ่ม ความเที่ยงตรงของแสงก็เป็นสิ่งสำคัญ Mixpanel มีค่า CRI สูงถึง 98 ค่า TLCI อยู่ที่ 95 ค่า CCT สามารถปรับได้ตั้งแต่ 2,700 ถึง 7,500 เคลวิน ตัวไฟ RGB สามารถเลือกปรับสีได้ถึง 36,000 สี ไม่ว่าจะงานแบบไหนก็สามารถปรับเลือกสีได้ตามความต้องการเลยค่ะ และยิ่งกว่านั้นเราสามารถบันทึก preset การตั้งค่าแสงของเราไว้ได้ เมื่อเวลาที่เราต้องการใช้งานสีแบบเดิม เราก็ไม่ต้องตั้งค่าใหม่ให้เสียเวลาค่ะ โหมดการจำลองสีของ Mixpanel มีเอฟเฟกต์พิเศษให้เลือกถึง 9 แบบด้วยกัน สามารถจำลองสถานการณ์ของแสงได้หลากหลาย Mixpanel สามารถใช้งานได้ทั้งอะแดปเตอร์ AC และแบตเตอรี่ V-mount ที่เป็นอุปกรณ์เสริม ไม่ว่าจะทำงานในสถานที่ไหนๆ ก็สามารถใช้งานได้สะดวกค่ะ บอกเลยว่า Nanlite Mixpanel ตัวเดียวครบจบเอาอยู่แน่นอนค่ะ หากใครมีข้อสงสัยอยากสอบถามอะไรเพิ่มเติม สามารถสอบถามพวกเราได้ที่เว็บไซต์ COBMedia ได้เลยนะคะ